สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่วง Normoyanawet ทุกคนเลยค่ะ สัปดาห์นี้จะเปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคมค่ะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะ ช่วงนี้มีมิตรภาพดีๆ มีความรู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ไพ่การเงินขึ้นสี่ถ้วย การเงินไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ ทำให้รู้สึกหงุดหงิด แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนอะไรค่ะ คุณยังคงมีเงินใช้จ่ายตามสบายอยู่ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าที่คุณหวังเอาไว้ ไพ่การงานขึ้นหกดาบ งานยังคงไปได้เรื่อยๆค่ะ มีปัญหาบ้าง แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายในไม่ช้า อดทนแล้วก็ประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพขึ้นไพ่เก้าถ้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ระวังก็แต่โรคอ้วนค่ะ เรื่องความรักเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา คนโสดมีโอกาสเจอคู่แท้ เจอคนที่คุณรอคอยมานานค่ะ ได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะได้คู่จากการเดินทางก็เป็นได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักมีการพัฒนาไปอีกขั้น เป็นคู่ที่ผูกพันกันมาด้วยบุญกรรม ด้วยโชคชะตา หรือว่าเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมกันนั่นเองค่ะ